สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมแช่งนะครับ แช่งตายยังนะครับ นะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ นะครับ ปีนแทบตายนะปีนจากก้นหลุมเลยแหละนะครับ ปีนมาแบบกระเสือกกระสนขึ้นมานะครับ เพื่อมาทำให้ที่นี่เป็นบ้านของตัวเอง นะครับ สนุกไหมเล่นกับความรู้สึกกู แล้วก็มีกุญแจไขออกประตูได้ด้วยครับ Home sweet home นะครับเป้าหมายมึงคือหนีออกจากเกาะไม่ใช่เหรอ มาทำให้กลายเป็นบ้านตัวเองเฉย แต่ก็มันดีตรงที่ว่ามันสามารถ fast travel ได้นะครับ ก็คือ warp ไปยังจุดต่างๆใน map ได้นะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมีแค่จุดๆเดียวนะที่ว่าเป็นบ้านเราเนี่ยนะครับ เพิ่งมีแค่จุดนี้จุดเดียวนะไอ้งู โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆหอยหลอดใครอ่ะ โดนตรึงอยู่อ่ะ เพื่อนเราหรือเปล่าวะ ให้ดูซิ มีอะไรไหมครับ มีอะไรพอเป็นอาวุธได้ไหมไม่มีครับ โอเค เก็บเฮ้ยกระเป๋าเหรอ เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ กระเป๋าใส่ของเพิ่มหรือเปล่า ไหนดูสิ เฮ้ยนี่ครับช่องเก็บของเพิ่มหรือเปล่า หรือเปล่าครับ ตรงนี้มีที่ save save ก่อน แมลงวันตอมเลยเว้ย ก็ยังมีพื้นที่อีกตั้งเยอะนะที่เรายังไม่ได้ค้นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็ด้วย นู่น เฮ้ย ยังไม่เห็นนะแจ๊ะ ตรงนั้นผัวมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยผมชอบเจอตอนที่ว่า มันมาอยู่แถวๆนี้นะ คือมันต้องมีของอะไรแน่ๆตรงนั้นน่ะ ต้องไปสำรวจแล้วต้องไปสำรวจ โอเค ปีนแล้วปีนไม่ได้แล้วเหรอ บอกว่าไอ้พวก ดอกทานตะวันนี้มันจะซ่อนเราได้ด้วยนะ อ้ายเด็กก่อนเพิ่มเลือด โอ้โห รู้สึกเฟล แป๊บหนึ่งนะแจ๊ะ อันนี้ช่องหนึ่ง โอเคครับยองยองยอง เราไม่อยากให้มันเจอครับ เฮ้ยนี่ไงเก็บดอกได้5ดอกแล้วฮะ เพิ่มเป็น5ดอกแล้ว จากที่แรกๆเก็บได้แค่3ดอกนะครับ นะครับเป็นเดทได้1โอเค ใช้ก่อน1ฟึบ เลือดยังไม่เต็ม รู้สึกว่าไอ้กระป๋องอาหารเนี่ยจะเพิ่มหลอดเลือดเยอะนะครับ เสียวเว้ย เสียวเว้ย ดอกทานตะวันจงช่วยข้าด้วยนะ ตรงนั้นมันต้องมีของแน่ๆเลยอะก็อย่างเช่นปืน RPG อะไรเงี้ย สอยแม่งเลย เดี๋ยวฆาตกร เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ อุ้ยตรงนี้อีกแล้ว เย็ดเข้ต้องลงทางนั้นนะครับ แล้วทางนั้นฆาตกรอยู่อ่ะ แล้วมันน่าหวาดเสียวไงไม่รู้ เฮ้ยตรงนั้นนกฮูกหรือเปล่านั่นนกฮูก เป็นของสะสมอะครับ ไอเนี่ย แป๊บนึงครับ ไอเนี่ยนกฮูก มันใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเรา สาย stealth ครับ สายย่อง สายย่อง แล้วก็ลงตรงนี้ ลงนี่อย่าเสียงดังนะร้องเฮ้ย มึงอยู่หลังกูไม่ใช่เหรอ แล้วมาอยู่หน้ากูแล้ว โอ้โหยโอ้โหย เฮ้ยฆาตกรอุ้ยมึงปาได้ด้วยเหรอมึงปาหินเหรอ หรือมึงปาอะไรดาวกระจายเหรอ ปาอะไรครับตรงนั้นมีนกฮูกครับทำไงครับเราจะเก็บนกฮูกอ่ะ เอ้ย เฮ้ยเอ้ย ฆาตกรบอกมึงไม่กลัวกูเลยใช่ไหมเนี่ยกระโดดข้ามหัวไปมาไปมา โอเคครับเก็บนกฮูกเสร็จแล้วครับ เหลือแต่โกยครับคราวนี้นะครับเราจะวิ่งไปตึกเก่าครับตึกนู่นตึกนู่น นะครับเพื่อที่จะไปปีนชั้นบนสุดนะครับตอนนี้ผมรู้ทริคในการปีนแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีเป้าบอกอยู่นะ ฆาตกรนะครับยังงงๆเอ้า ไม่เห็นกูแล้วเหรอ ด้านล่างมุมซ้ายครับก็คือมันจะมีบอกค่าด้วยว่ามันเนี่ยจะเห็นเราหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นเราแล้วครับ นี่เองลืมเลยเหรอความจำนกแท้ๆเลยเนี่ย ความจำนกก็คือความจำสั้นนะครับนกมันจำได้นิดเดียว แป๊บๆมันก็ลืมแต่อันนี้ยิ่งกว่านกครับ ทั้งที่เห็นทั้งที่รู้ว่าอยู่ไหน หรือว่าทำเป็นลืม ทำให้เหยื่อตายใจหรือเปล่าเฮ้ยรู้แน่แผนอย่างเงี้ยเจอบ่อย เจอบ่อยเจอยังไงเออโดนบ่อยด้วย <laughs> ทั้งเจอทั้งโดน เอ้ยตรงนี้ต้องมีของต้องมีของเก็บแดกก่อนเพิ่มเลือดสักหน่อย โอเคหาของหาของ เราเจอกระเป๋าครับเราสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นแล้ว เห็นเขาว่านะมันมีชุดแต่งตัวด้วยใช่ป่ะผมก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนแค่ไหนนะแต่ว่าผมก็อยากจะเจอนะเพราะตอนนี้ชุดเองนี่มัน <tsk> นะอยากจะเปลี่ยนเหลือเกิน นะเจ๊นะอยากหารองเท้ามาใส่ด้วยเนี่ย โอเคครับวิ่งละ วิ่งละโว้ย ไม่ก้มหรอกครับไม่นั่งย่องด้วยมันเห็นแล้วไม่รู้ตัวอะไรเห็นแหละหมาเห็นโอ้ยเอ้ยหมาเห็นสวยกว่าไอ้ฆาตกรเห็นอีก หมามันวิ่งไวนะครับ หมา ปล่อยกูไปเถอะ กูจะเหนื่อยแล้วเนี่ย หมา โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยบรรลัยแล้ว เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เดินจงกรมเดินจงกรมวิ่งต่อรอเซลเพิ่ม รอหลอด stamina เพิ่มโอเคแล้วก็วิ่งต่อเอ้ยไอหมาไอโง่ ไอหมาโง่เก็บด้วยเอ้ย เก็บไปอันนี้เก็บไม่ได้อันนี้ต้องกดค้างอันนี้เก็บได้ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ฝืนฝืนหน่อย ฝืนหน่อย จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว หมาแล้วแม่งวิ่งไวชิบหายเลย เฮ้ย เน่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  เน่ทำเป็นเห่าทำเป็นเห่า เดี๋ยวเจอถีบ เดี๋ยวเจอถีบ โอพานกับหมาเนี่ย โอเคครับตรงนี้ปีนได้แล้วนะครับเรามี step ในการปีนแล้วเนี่ยมันจะมีล็อกเฮ้ย เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรู้สึก fail มากครับเมื่อกี้ต้องขยับหน่อยครับต้องขยับ เฮ้ยนี่แหละต้องกดยาวๆนะครับต้องกดยาวๆ เฮ้ย นี่แหละแล้วก็ตรงนี้ครับนี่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 เฮ้ย เป็นไงปีนได้แล้ว เย้ นะครับคือตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยนะครับผมไม่รู้ step นะครับว่ามันต้องทำอะไรยังไง แต่ครั้งนี้รู้แล้วมีเชือกเก็บเชือก เสียงหมาเงียบไปแล้วครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วหมา ไม่ ดีแล้วตรงนี้มีบันไดครับผมไม่รู้ลงได้หรือเปล่า ลงได้ไหมวะ ลงได้ไหม คือผมเสียวมากเลยครับอันนี้ก็สูงอยู่นะ ตกทีนี่มีรองแอก ลงตรงนี้ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครครับ
Just please get me out of here!
ใจเย็นกูหิวก่อน โอ้ยช่องหนึ่งโอเค
Please!
ใจเย็น
Anyone, just please get me out!
หิวอยู่ ไอเทมเราสามารถเอานี้มาใส่ได้ป่ะลากมาใส่ ลากมาใส่ไม่ได้แฮะ เอ้ยรู้สึกเดือด ดูมันเคาะดูมันเคาะมันเคาะเหมือนกับ มึงมาเล่นมาเที่ยวเล่นเอ้ยเก็บอะไรมาด้วยครับเมื่อกี้ ได้เบียร์กับอาหารด้วยครับ เนี่ย
Someone!
อ๋ออยู่ข้างล่าง Hello bus what is the world Hey what going on
Huh? Who are you? Please, whoever you are, get me out of here!
มันบอกเอากูออกไปหน่อย เฮ้ยใจเย็นๆ
<laughs> Thank heavens! Please, open this damn hatch!
มันบอกเปิดหน่อยๆบอก เราบอกว่ามัน <laughs> อันนี้ big fucking lock แต่ว่าอันนี้จะเป็นการบอกหยาบๆนะบอกมันล็อกนะอีหอยหลอดอันนี้บอกฉันต้องการกุญแจรู้หรือเปล่าว่าอยู่ไหน
Oh, me. I can't take being stuck in here any longer.
โอเคครับเหมือนมันจะไม่รู้ listen is not easy มันไม่ง่ายเลยนะ ที่จะหาโอเค but calm down บอก alright มึงเข้าใจ ได้ที
All right.
มันไม่ง่ายเลยนะที่จะหากุญแจเนี่ย ถามชื่อครับถามชื่อ
Michael.
Michael
My name's Michael, and
ครับผม
I
I wanna die
don't want to die in here.
ครับใครอยากตายก็แปลกแล้ว
Hell, what do I know? The last thing I remember is my friends running away and some asshole hitting me over the head with a stone.
ยาวเลย มันบอกฉันจำได้ฉันมากับเพื่อนวิ่งหนีฉันวิ่งหนีมากับเพื่อนแล้วก็อะไรทุกอย่างเมื่อกี้มึงไวไปนะ บอกเกิดอะไรขึ้น How did you get onto this island
We heard about it on the internet. You know, those metropolitan legends you come across on the deep web.
บอกว่า
A forum claims that somewhere near the coast of Turkey, there was one of those typical islands forgotten by God.
มึงพูด ใจเย็น จุงเบย ไอคนที่เคาะตึงตังตึงตังบอก ช่วยด้วยช่วยด้วยไปไหนแล้ว
Unknown to tourist guides and inaccessible, no ferries.
อันนี้บ่นยาวเลยครับ ออกไงฮะ ไม่อยากคุยกับมึงแล้ว
What?
กูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว โอเค ต้องคุยกับมันครับคุยกันรู้เรื่องแล้ว ต่อไปก็ต้องหากุญแจมาปลดล็อกมันนะครับ แล้วกูจะไปหามาจากไหนเนี่ยมันบอกทางถูกบล็อกอยู่นะครับประตูถูกบล็อกอยู่ โอเคมีภารกิจเพิ่มอีกหนึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนครับ quest ดู quest ดู quest quest เพิ่มอีกแล้ว quest อันนี้คือ quest หลักนะครับส่วนนี้คือ quest เสริม quest เสริมไม่เยอะใช่ไหม อันนี้ต้องหาเจนนิเฟอร์โรส ราชิดอะไรทุกอย่างกับเดฟแล้วก็ แอนดรู หาเยอะนะเพื่อนมึงเนี่ย โอเคปีนหนีก่อนนะครับ ไม่ได้ดิปีนออก <laughs> ปีนออกไปหากุญแจอย่าบอกว่ากุญแจอยู่ที่ฆาตกรนั้นรู้เรื่องเลยแหละ เอ้ยเอ้ย โอ้ยทางมันเยอะจริงๆปีนออกขาออกนี่ลำบากนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วไงต่อ ไปไหนอ่ะบันไดเหรอ เอาต้องปีนไปอีกฝั่งนึงครับ ชิบหายแล้ว มาผิด เฮ้ย ปีน กลับหลังกระโดดไม่ถึง Holy shit อ๋อต้องปีนตรงนี้แล้วก็กระโดดโอเคครับ ก็กระโดด โอเค แล้วก็ปีนตรงนี้ได้ป่ะได้ใช่ไหม ได้ รู้สึกว่าท้องฟ้าเริ่มสดใสแล้วครับจากเมื่อกี้ก็มืดมนตอนนี้มาสดใสแล้ว ตรงนั้นเราก็ไปแล้วนะครับเจอนกฮูกตรงนู้นยังไม่ได้ไปครับ เจ้าไปเมืองตรงนี้เนี่ยผมหนีไอ้หนูผีนั่นน่ะตัวยังไม่ได้เช็คอย่างละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปเช็คดูสักหน่อยนะเผื่อว่าเจอของอะไรที่ใช้งานได้นะ คือผมสงสัยอ๋อนี่ลงอย่างนี้ ก็คือต้องกด C นั่งแล้วก็ให้มันเนี่ยครับขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็กด C เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หรือเปล่าวะ คือผมยังสงสัยกับการลงนะครับว่ามันลงยังไง เมื่อกี้เกือบไปแล้ว โอเค save ก่อน เย้ เจอคนเนี่ยผู้รอดชีวิตหนึ่ง EA ตรงนู้นหมาหมา เดี๋ยวขอกลับไปดูที่เก่าก่อนนะครับ มันมีอยู่หลังเนี่ยที่ว่าผมยังไม่ได้ค้นเนี่ยแล้วก็อีกหลังนึงมีหนูผีนะครับ โอเควิ่งไปรู้สึกว่า ใครเห็นวะงูเหรอ นั่นนะครับมันแบบว่ามีการค้นพบเรานะครับมีการตรวจพบเราตรวจพบเจอเราอะ โอเคหายไปแล้ว โอเคพักแป๊บแป๊บ แล้วก็หลอดนี่เพิ่มเต็มเลยมันจะเพิ่มไวนะครับเจออีกแล้ว แล้วเป็นอีหนูผี ไม่รู้แฮะวิ่ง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  นี่ครับหลังนี้เราค้นแล้วนะฮะส่วนหลังนี้เรายังไม่ค้นเอ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยครับ กล่องจุด checkpoint แล้วก็อีหนูผีกูขอ save ก่อน ขอ save ก่อนก็ไม่ได้ หนูอีดอก เฮ้ยตรงนี้ ไปได้ไปได้ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้มาเลยนะครับยังไม่เคยมา หมายถึงบ้านหลังนี้นะแต่ว่าพื้นที่เนี่ยเคยมานะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ผมยังไม่ได้เข้า ครับ ยังไม่ได้เข้ามาตรวจค้นพักกอด แล้วเอ้ยยังโดนกัดอีกอุตส่าห์กระโดดข้าม เพลงขึ้นเลยเฮ้ย อีหนูอีดอกเดี๋ยวดื่มน้ำก่อน โอเคโลกมืดอีกเช่นเคย เราต้อง save ก่อนนะครับ ต้อง save ก่อน เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหนูอีหนู โคตรเกลียดหนูครับ อีดอก <laughs> ดูหนูมันดิโอ้ยกัด มันไม่เจ็บปวดเท่ากับเองเนี่ยมีหลายตัวนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเป็นหนูแท้ๆ ตรงนี้ปีนได้ ฮึบ โอเคเอ้ยเจอเมื่อกี้ทำไมไปไวจัง ตรงนี้เข้าไปได้ มาแล้วมีเชือก มีอะไรไหมมีหนูอ้อย มึงอีกแล้ว มีเหล็ก อีหนู โอ้ยกูเกลียดหนู เดี๋ยวหิวก่อน อะไรนักหนาวะหนูมีปัญหาต่อยกันเบาเอา <laughs> ผ่านกับหนูครับดูหนูมันเดียวครับอะไรของมันก็ไม่รู้ จิกเอาจิกเอาคือมันไม่ปล่อยให้จังหวะผมได้วิ่งกระโดดหลบอะไรบ้างเลยครับ ปีนมาดูลาดเราสิ มันให้มาปีนทำไมครับเนี่ยปีนอ๋อข้ามไปอีกหลังนึง เฮ้ย ได้หลังนี้นะครับรู้สึกว่าจะ นี่ไงทางเข้าใช่ป่ะอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ มีอะไรเอ่ยมีโน้ต มีผ้าก๊อตผ้าก๊อตผมว่าผมคราฟบ้างดีกว่านะครับรู้สึกได้มาเยอะ ผ้าก๊อตเนี่ย เราเก็บได้3ชิ้นนะครับจากที่เก็บได้อย่างละชิ้นแต่ว่าพอเรามีกระเป๋าเนี่ยก็เก็บได้เป็นอย่างละ3นะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีกระเป๋ากระจัดกระจายอยู่ตามแมปอีกก็เป็นได้ละมั้งนะ เฮ้ยปะเจ มันบอกอะไรของเต็มวะ ของเต็มครับ ของเต็มครับ ทำไงครับ คราฟอาหารก็ไม่ได้ด้วย ไอเทมเบียร์ ของเต็มเหรอ ของเต็มก็แดกก่อนละกันดังนั้น1ชิ้น ปลาแช่ อาวุธ มาแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็น ตัว repair ครับเอาไว้ใช้ซ่อม นะครับ แล้วก็เหมือนจะใช้ทุบได้ด้วยนะครับเอาไว้ช่อง1เลย ส่วนไอเนี่ย ช่อง2เป็นเดทช่อง3โอเคครับ นี่ใช้ทุบได้ด้วยนะครับ แล้วก็ซ่อมได้ด้วย ทุบหนูได้เปล่าหมั่นไส้มานาน <laughs> อยากทุบให้หัวแบะไปเลยครับ อีหนูผี ไหน เฮ้ยอ๋อหลังคาแตกผมว่าศพ มีโน้ต น้ำไม่ต้องดื่มก็ได้น้ำเต็มอยู่ ตรงนี้อะไรครับเชือกเต็มแล้ว โอเคตรงนี้อะไรอ่ะไม้ ออกไปตรงนี้ได้นะครับออกได้เอ้ยจะ กิน โอเคไปไหนดีครับ ต้นไม้นั้นเราก็ไปแล้วนะครับ เอ๊ะตรงนั้นเราไปยัง ตรงนั้นเรายังไม่ไปนะครับไอ้ตรงนั่นน่ะ ตรงตึกนั่นน่ะ ผมว่ามันต้องมีอาวุธอย่างอื่นอีกแน่ๆเลยครับ คงไม่ได้มีแค่ประแจหรอกใช่ไหมแต่มีแค่ประแจนี่โคตรเจ็บปวดเอาไปทำอะไรได้ครับ ฟาดหัวตัวเองอ่ะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย เฮ้ยข้างล่างเป็น ซากปรักหักพังแล้วก็มีหมาด้วยโอ้หมาตรงนี้1 2 2ตัวครับเฮ้ยอย่าเดินตรงนี้ดิ เอ้ย3ตัวโอ้โหกูโดนหมาเล่นแน่อย่างนี้ โอ้ยหลบก่อน ต้องมาดูราดเรา อยากไปตรงนู้นนะครับแต่ว่ามันต้องผ่านหมาครับ โหต้องใช้วิชา stealth อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช้วิชา stealth ครับ ตรงนั้นหมาเดินแม่งอย่างกับผู้คุมกฎ เดินอย่างกับเจ้าของบ้าน เนี่ยใช้วิชา stealth ครับ เฮ้ย ไม่ทันไรมันก็เห็นกูแล้ว stealth ได้ห่วยแตก กูไปแล้ว เฮ้ยลงได้ยังไหมเนี่ยลงได้ กูไปแล้วหมา หมา อุ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่งไวกว่าหมาก็ตูนี่แหละ เฮ้ย2ตัวไปวะเอ้ย เอ้ยเริ่มเหนื่อยไอชิบหาย เฮ้ย โอ้วิ่งเวียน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 เวียนเวียนเวียนโอเคพอ lost stamina โอเควิ่งต่อ lost stamina เสร็จกูก็วิ่งต่อเฮ้ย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 หลบมาหลบมาก่อน ฟึบฟับ เข้ามาไม่ได้เด้เฮ้ยของเพียบเลยครับมีเบียร์ด้วย เน่นเน่นเน่นเน่ save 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 ก่อน เฮ้ยเพื่อนเราหรือเปล่าวะเนี่ย เอาริชิต ใช่ครับเป็นเพื่อนเราครับ
Why?
ตายครับทำไมอะทำไม ตายทำไม
I didn't ask.
กูบอกว่าตายทำไมทุบ นะเพื่อนเราซีมองเท่งไปคนหนึ่งแล้วนะครับที่แน่เจอแล้วคนหนึ่ง โอเคครับเก็บของไปเก็บของไป อีกามาเด็กเร็วทำลายศพหน่อยโอ้โคตรรักเพื่อน แป๊บนึงครับผมต้องหาทาง ไปเอ้ยตัวอะไรเห็นอ๋อหมา นึกว่าฆาตกรเห็นฆาตกรเห็นนี่มันแย่กว่าหมาเห็นอีกนะ ตรงนี้มีเบียร์ กับกระป๋องเปล่าใช่ป่ะเนี่ย กระป๋องอาหารนะ เราช่องเก็บของเรามีน้อยครับ ทุบปาก สองตัวแล้วเดี๋ยวทุบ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  โอเคงั้นเรา save อีกที <laughs> save อีกที เราเก็บไว้แล้วกันนะของเนี่ย เอ้ยจะเห่าได้นะ เอ้ยเจ้า โอเคครับเดี๋ยวมาชิงแล้ว ชิงไปตรงนู้นครับโอ้โหสูง เฮ้ยตรงนี้กระโดดได้จะถึงไหมวะถ้าไม่ถึงนี่ร้องแอกแล้วก็เสียเซลล์ด้วยเอ้ยถึงอยู่ ชิงหมาแบบเร่งด่วนนะครับ ตรงนี้น่าจะปีนได้ด้วย ปีนได้ตามที่คาดไว้โอเคแล้วก็ตรงนี้
That's the coastal tower marked in the map.
กด E เพื่อ skip
It must be the way to get down from.
อ๋อนี่ไงเป็นCoastal Tower ที่เราต้องมาหาครับ นี่ตอนนี้ quest ก็จบไปอีกหนึ่งนะครับเสร็จไปอีกหนึ่งแล้ว แล้วมันมีจุด save ไหมเนี่ยอยากจะ save ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ยปีนปีนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูปีน ปีนซะเสียวเชียว ปีนเหลือบๆข้างอุ้ยตรงนู้นน่าไปแฮะ แล้วก็ อ๋อตรงนี้เฮ้ย แล้วก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าจะใช่นี่ แล้วก็เอ้ย มาตรงนี้ฮึด แล้วก็กด C เพื่อลงครับ โอ้โหทาง อย่างกับ assassin เอ้ยตรงนั้น มีเรือไหมวะเดี๋ยวจะได้ชิ่ง แสงสีกลับมาสดใสอีกแล้วครับ ตรงนี้ผมมันต้องไปได้แน่ๆเลยเนี่ยดูครับเส้นทางมันน่าไปมาก แล้วตรงนี้ไปไงครับเนี่ย ตรงนู้นนะ มึงว่ากูจะถึงไหม ฮะใครคิดวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตายเดี๋ยวซาร่า ไกลเป็นนะซาร่า เฮ้ย เอ้ยถึงโว้ยโอ้โหถึงได้ไงวะ โอ้ เฮ้ย โอเคตรงนี้ต่อฮึบเออ เฮ้ยเอ้ยปีน ปีน อย่าร้องอย่างนั้นสิครับผมนี่เสียวเลย ปีนปีนปีน ปีนเยอะจังโอ้ยโคตรหญิงแกร่งไงครับปีนขนาดนี้ผมว่าเป็นผมนี่หอบแดกนะครับ ปีนไงต่อวะ อ๋อข้างหลัง ต้องหาแอนที่เป็นหินสาหร่ายครับหินสาหร่าย หรือว่าหินอ้วกวะเนี่ยมันคงไม่ใช่สาหร่ายแหละ คล้ายๆอ้วกนะครับใครมาพ่นอ้วกเอาไว้โอ้ย พลาดทีนี่ นะ นะ นะเว้ยเฮ้ย โอ้ยโคตรเสียวเฮ้ยถึงแล้วใช่ไหม โอเคกูขอแคมไฟสักอันได้ไหมขอ save ก่อนโอ้ยอย่าแพ้กู save อีกเหรอ เอ้ยตรงนี้ตก ผมว่าน่าจะตายเหมือนกันนั่นแหละมันสูงอยู่อะเฮ้ย แล้วมันมีไหลด้วยครับมันไหลไปข้างหน้าให้มันไหล ไป โอ้ย เออจุด save โอ้ยเจอแล้วเจอจุด save แล้ว เสียว เสียวเกือบตายเลยเนี่ย save เย้ ไม่มีอะไรมาขัดขวางเราได้แล้ว นะครับ ก็โอเคผมสำหรับเกมแช่งนะครับ Die Young เนี่ยนะฮะ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้า เฮ้ยนะฮะเดี๋ยวกูขอก่อนเอ้ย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 หมั่นไส้มานานหมั่นไส้มานาน เป็นไงอีหนูผีอีดอก อีดอกอีดอกอีดอกโอ้ยเยอะเกิน ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมึงด้วยมึงด้วยกูผ่านแล้วเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงตายมึงตายมึงตายมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอรักเพื่อนเหรอรักเพื่อนรักเพื่อนมันก็ดีหรอกแต่ว่ารักเพื่อนในทางที่ผิด เพื่อนมึงแดกกูอะ